ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเธอเธอเธอจะท่วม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 ค่อยๆนะไม่ต้องซิงนะเธอไม่ใช่เป็นเด็กสกอยนะแค่นี้ยักษ์ตรงไหน
แล้วก็ไม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์พูดอย่างนี้
ทำไมต้องพูด
พูด
ทุกคนน้ำส้มไม่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ สวัสดีครับผมยุ่นนะครับช่วงนี้นะครับผมมีปัญหานะครับทุกคนมีปัญหาคือส้มอ่ะชอบไปนู่นนี่นั่นหลายๆคนคิดว่าส้มก็โตแล้วมันไปนู่นนี่นั่นมีปัญหาอะไรเหรออย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่ามีปัญหานะครับจริงๆเราอยู่ที่บ้านนอกใช่ไหมครับถ้าไม่มีมอเตอร์ไซค์ไม่มีจักรยานไปไหนก็ลำบากมากที่บ้านมีมอเตอร์ไซค์นะครับแต่ว่าส้มขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้ใช่ไหมครับก็เลยกวนผมเยอะจังปกติส้มอยากไปไหนก็ผมก็พาส้มไปนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ไปเล่นนะซื้อของอ่ะซื้อขนมอ่ะผมก็พาส้มไปทุกที่อ่ะแต่บางทีผมก็ยุ่งใช่ไหมครับผมก็ยุ่งอ่ะผมก็นั่งทำงานอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับส้มก็ยืนรออย่างเงี้ย ตลอดอ่ะยี่สิบนาทีสามสิบนาทีก็นั่งยืนรอผมก็รู้สึก อย่างนี้มันไม่ใช่ละ
แล้วก็ยืนแค่อย่างนี้เอง
ยี่สิบนาทีสามสิบนาทีรอให้มันผมจบอะผมก็งานเสร็จก็เลยสองวันที่แล้วว่าผมก็บอลบอลนิดนึง
ทะเลาะกัน
ก็สุดท้ายผมก็พาส้มไปตลาดแต่ว่าเดินตลาดก็ไม่คุยกัน <laughs> อยากซื้ออะไรก็ซื้อเองแล้วก็กลับมาบ้านปุ๊บส้มก็วิ่งไปข้างบนอ่ะก็เลยผมก็คิดแล้วนะครับโอเคอย่างนั้นอ่ะผมก็ต้องสอนขี่มอเตอร์ไซค์ให้ส้มอ่ะเพราะว่าอยู่ที่บ้านนอกอ่ะถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้อ่ะอยู่ไม่ได้จริงๆอ่ะก็เลยวันนี้ ผมก็พยายามขี่มอเตอร์ไซค์ให้ส้มอ่ะ คิง น่าสงสารจังเลยเห็นไหมเธอก็เรื่องเยอะก็เลยแม่ใส่กองไว้ให้ดูหมาตัวอื่นดีเรื่องไม่เยอะก็เห็นไหมมีฟรีดอมจ้า ผ่อนให้ก็ได้ มา ขอบคุณครับพี่ยูนเออไปเลยเลือกเลยวันนี้เธอก็จะจะเหรียญมอเตอร์ไซค์แบบไหน
อันนี้สิยะ
โอ้ยถูกต้องเพราะว่าอันเนี้ยสีแดงอันเนี้ยใช้เริ่มจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับเลี้ยวขวาก็ไม่ได้ <laughs> เธอก็นั่งให้ให้ให้ดูหน่อยสินั่งเป็นยังไงโอ้โหโอ้โหดูเหมือนเด็กสกอยมากเลยเธอคิดว่าต้องทำยังไงตอนแรกอ่ะ
ไม่รู้
ต้องใส่หมวกก่อนดูดิ ถอยข้างล่างก่อนออกไปข้างนอกก่อน
ยาเข้าไปอีกข้อมันติดอ่ะ
เอาจริงเหรออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลองลองก่อนตึบตึบ ตึบ
เปลี่ยนเป็นคลิปที่ยูนพาเขาไปกินก๋วยเตี๋ยว ไอ้
แค่เนี้ยแค่นี้ก็ขับไม่ได้แล้วไงเดี๋ยวเพิ่งไหนอย่าเพิ่งทำอะไรนะเธอก็ต้องดูกระจกก่อนสิ
ไม่เห็นอะไรเลยอะ
ก็ใช่ไงต้องปรับสิ <laughs> ให้เห็นรถข้างล่างตามตามเรามาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาเห็นไหม
ให้เห็นอะไรอะ ไม่เห็นไม่เห็นหน้าเธอ
แต่ตัวเขาเห็นไหม
เห็นตัว
มอเตอร์ตรงนี้ตัวเขาเห็นไหม
เห็น
โอเคแล้วก็ต้นเล็กต้นทำยังไงจ๊ะ
อาขาขึ้น
เออขาเคลื่อนล่องเออแล้วก็ปอดก่อน ไม่ใช่ขวา จ้าอันนี้อย่าเพิ่งบีบอันนี้อย่าเพิ่งบีบนะอันนี้บีบแล้วก็ไปตรงนู้นเลยนะคนเดียวเลยนะแล้วก็เหยียบเบรกก่อน
อ่า ดู อ่า รู้แล้ว ไหนเบรกอะ
แล้วก็เปิดเครื่องเออแล้วก็อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปนะใจเย็นๆเธอใจเย็นๆเคยเคยนะเธอเคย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 เออนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเหยียบเบรกเออมามาอีกนิดเดียวนิดเดียวไม่ต้องไม่ต้องเยอะโอ้ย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 พอแล้วพอแล้วโอ้โหเริ่มจะได้แล้วมาถึงที่นี่มานี่มา มาถึงที่นี่ปิดก่อนโอเคปิดก่อนอะไรนะ
ยังไงอะ เขาว่าเขาไม่ขี่ดีกว่า
ไม่ได้เธอต้องขี่ไปขี่มอเตอร์ไซค์ที่มันที่กว้างไหม
ที่ไหนอะ
ที่วัดอ่ะที่บ้านเราน่าจะเล็กไปนิดนึงผมก็พาส้มไป ที่ใหญ่ดีกว่านะครับที่วัดอ่ะกว้างมากนะแต่บอลก็ได้อะไรก็ได้ไปด้วยนะ นี่น้ำมันจะหมดใช่ไหมต้องทำยังไง
เติมน้ำมัน
เอาเอาน้ำมันมาสองขวดน้ำมันแดงนะเอาอุปกรณ์มาด้วยจ้า ถ้าน้ำมันจะหมดใช่ไหมเธอก็ต้องมาร้านคุณลุงนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเธอเธอเธอจะท่วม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 เธอไม่เคยใส่น้ำมันแบบนี้ใช่ไหม
ไม่เคยเพิ่งเคยเนี่ย
<laughs>
ขอตังค์ด้วยค่ะ
จะซื้ออะไรอ่ะ
อ้าวแต่ค่าน้ำมันไง
ตอนแรกผมก็แปลกนะครับไม่เคยใส่น้ำมันมาแบบนี้แต่ว่าช่วงนี้มันชินแล้ววันนี้ผมก็สอนให้ส้มเต็มที่นะครับเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์จะต่อไปผมก็ไม่ขี้เกียจเท่าไหร่เฮ้ย เขาบอกว่าจ่ายค่าน้ำมันอย่างเดียวไม่ใช่หรือวางด้วยไปทุกคนถึงแล้วนะครับน่าจะทีนี้ผมก็สอนมอเตอร์ไซค์ซ่อมได้นะครับเธอเคยมาที่นี่ปะ
ไม่เคย
ไม่เคยเหรอเขาก็ยังมาที่นี่เธอก็ไม่เคยมาได้ยังไงอ่ะ
มาตลาดแต่ว่าไม่เคยมาแบบนี้
ปกติรถเมล์จอดอยู่ตรงนี้แหละครับทุกคนก็เลยอยู่ตรงนี้กว้างมากมีโรงเรียนด้วยเมื่อก่อนอ่ะผมก็นั่งรอรถเมล์อยู่ตรงนี้กับแม่ทุกคนจำได้ไหมครับคือนี่แหละวันนี้
นี่ไงรถเมล์
ใช่ รถเมล์กำลังจะไปต้องทำยังไงก่อนเขาสอนแล้ว
เอานี่ขึ้น
จ้าเธออยู่ตรงนี้ถึงอยู่ตรงต้นไม้ได้ไหมโอ้ยได้แล้วได้แล้ว <laughs> มาเลยมาเลยมามาที่นี่เคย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  มาที่นี่มาที่นี่โอ้ยเก่งจังเลยเก่งจังเลย
นี่นะเก่ง
ตอนนี้น่าจะโอเคแล้วนะเธอไปตรงต้นไม้ตรงนู้นแล้วก็กลับมาอีกรอบนึงป้าเคยเคยนะไม่ต้องซิงนะ เธอไม่ใช่เป็นเด็กสกอยนะทุกคนผมคิดว่านะครับต้องใช้เวลา <laughs> น่าจะผมก็ต้องสอนส้มประมาณตั้งหนึ่งอาทิตย์น่าจะสอนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนู่นนี่นั่นได้
อ้าวขี่ไม่ได้หรอก
เออได้แล้วเห็นไหม เขาไปไหนไปไหนมานี่ก่อนปกติขี่จักรยานกับขี่มอเตอร์ไซค์อันไหนง่ายกว่า
อย่ายานง่ายกว่า
เหรอ
อันเนี้ยเขาทำไม่ได้หรอกเธอ
เธอดูทางขยะตรงนี้สีฟ้าเห็นปะ เออไปไปตรงนู้นไปมาทุกคนอันนี้คือวิธีเล่นกับแฟนนะครับบางทีขี้เกียจเล่นกับแฟนใช่ไหมครับให้แฟนขี่มอเตอร์ไซค์ไปตรงนู้นนะแล้วก็ผมก็นั่งรอแล้วก็กลับมาปุ๊บใช่ไหมครับผมก็ให้ไปอีกรอบนึงโอ้ยเธอเก่งจังเลย
ยังไม่ไปถึงเลย
เธอเห็นต้นไม้ตรงนี้ปะไปตรงนี้มา ค่อยๆขี่นะไม่ต้องเสียแรงนะนี่นะครับทุกคน วิธีเล่นกาแฟนะ
ถ้าขับรถมอเตอร์ไซค์ตอนไหนอ่ะ
เขาเริ่มแต่อายุสิบแปดแล้ว
ใครสอนขับ
เพื่อนอร่อยจริงๆอ่ะอายุสิบแปดปีที่เกาหลีขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้นะครับ
เพื่อนของอร่อยหรืออร่อยสอน
อร่อยสอนอ่ะเพราะว่าวันนั้นอ่ะอร่อยมีมอเตอร์ไซค์แล้ว
แล้วทำไมเพื่อนถึงให้ยืมอ่ะ
จริงๆไม่อยากจะให้ยืมอ่ะแต่ว่าเขาก็มันเอาคุณจะเอามาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเพื่อนสอนหรือว่าอะไร
ไม่สอนอ่ะหัดขี่เรื่อยๆก็สุดท้ายได้แล้วเธอก็วันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์เก่งใช่ไหมเขาก็พาไปอย่างนี้ก็เก่งแล้วเขาพาไปเนี่ยกินผัดไทยนะ
เก่งแล้วเหรอ ที่ไหน
แถวๆนี้ร้านผัดไทยอร่อยนะครับทุกคน
จริงเหรอ
ทำไมเขารู้เยอะเยอะกว่าเธออ่ะเธอก็เป็นคนละลีไม่ใช่เหรอไปกินผัดไทยกันที่นี่แล้วนะครับทุกคนที่นี่ผัดไทยอร่อยมากอ่ะเธอ
เออ
เธอดูดีเนี่ยอยู่ตรงนี้คนก็มากินผัดไทยเยอะนะครับทุกคนเห็นไหมครับโอ้เห็นไหมคนต่างชาติก็มากินเขาก็อยากอยากพาเธอไปมาที่นี่นานแล้วอ่ะ
มัน จริงเหรอ
เออแต่ว่าเขาบางทีเขาลืมไงมาเร็วมาอันนี้อะไรอ่ะ
ผัดไทยกุ้งสด
ผัดไทยกุ้งสด
ขับสอนขับรถมอเตอร์ไซค์ก็มาเป็นคลิปกินอีกแล้ว
เออ ทุกคนครับตอนนี้ส้มนั่งดูวิดีโอของผมอยู่นะครับจะ confirm วิดีโอของผมให้อยู่ผมจะบอกแล้วใช่ไหมครับปกติส้มกวนผมเยอะเดี๋ยววันนี้ผมจะเปลี่ยนให้ผมจะเป็นน้ำส้มให้ดูนะครับทุกคนจะได้ส้มรู้ตัวเอง
มีอะไร
เขาอยากไปร้านคุณลุง
ไปดิ
เธอก็ขี่มอเตอร์ไซค์ให้เขาหน่อย
ไม่เอา
เธอขี่มอเตอร์ไซค์เป็นแล้วให้เขาหน่อย
ไม่เอา
เธอเขาอยากไป
ไม่เอาเธอก็ไปเองดิ
เธอพาไปให้หน่อยเธอพาไปให้หน่อย
เธอ จะไปจริงปะเนี่ย
จริงถ้าเธอไม่ไปใช่ไหมเขาก็ยืนดูอย่างนี้นะตลอดนะยี่สิบนาทีสามสิบนาทีก็ยืนดู
เธอจะทำเป็นตัวเขาทำไมอ่ะ
อยากให้เธอรู้ตัวไงอยากไปร้านคุณลุงอยากไปร้านคุณลุงอยากไป
ไปปะเนี่ย
ร้านคุณลุง
มันขี่ยาก
ไป let's go เย้วันนี้ส้มขี่มอเตอร์ไซค์ให้ผมไปร้านคุณลุงต้องใส่
ตลก ใส่ใบนี้มันไม่ก็ไม่ช่วยอะไรนะ
ช่วยถ้าเธอลมก็ช่วยเขาก็ใส่ดีกว่าเพราะว่าเขาก็ยังไม่แน่ใจเธอร้อยเปอร์เซ็นต์หยุดตกพอดีอ่ะเราไปร้านคุณลุงได้แล้ว
มา โอ้ยยูนตัวหนักอ่ะ
แม่เราไปแล้วนะครับ bye bye ในหมู่บ้านทุกคนส้มขี่มอเตอร์ไซค์ได้แล้วรู้สึกช้าจัง เธอเป็นเต่านะเนี่ยปกติเราขี่มอเตอร์ไซค์จากบ้านไปถึงร้านคุณลุงอ่ะไม่ถึงสองนาทีนะครับทุกคนหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดหยุดหยุดเขาเดินเดินดีกว่าไหม
เธอขี่ดีกว่า
อันนี้ก็ยากเหรอเธอดูดิ
ยากยากสำหรับเขา
เห็นไหมแค่นี้ยากตรงไหน แป๊บเดียวก็ถึงดูดิเธอเธอเลือกไอติมอะไรบ้างอ่ะ
ไมโลค่ะ
อือหือรู้นี่นา
เธอสรุปเขาขี่ไม่ได้นะ
ต้องได้สิ
ไม่เอา
คนอยู่ที่บ้านนอกอะต้องต้องขี่มอเตอร์ไซค์ได้
มันยากเกินไป
ที่เกาหลีนะครับมีคำหนึ่งอ่ะห้ามขับรถขี่มอเตอร์ไซค์เรียนจากแฟน
เพราะว่าจะไม่เป็น
ไม่ใช่เพราะว่าจะทันเลอร์ที่ไทยก็มีคำนี้ปะ
มี
ใช่ไหม
ห้ามสอนเอง
ที่เกาหลีนะครับถ้าแฟนอ่ะเป็น professional ขับรถขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ต้องเรียนจากแฟนเพราะว่าเรียนแล้วก็มันทันเลอร์
ทะเลาะ
ทันเลอร์เขาบอกแล้วไงอย่าเบรกเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอะไรเนี่ย
มันเจอกับเขาไงสรุปน้ำส้มไม่ขี่นะพูดดิน้ำส้มไม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์พูดอย่างงี้
ทำไมต้องพูด
พูด
เออได้ทุกคนน้ำส้มไม่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ
เอาวันนี้เธอไม่ต้องขี่นะเธอพูดกับเขาดิ
เราไม่ต้องขี่
เขาขี่เองทุกรถเลย
<laughs> เราไม่ต้องขี่นะเขาก็ขี่เองทุกรถเลย
เออ
วันนี้เขาก็สอนสอนขี่มอเตอร์ไซค์เธอทำไมนะเนี่ย
ดูหน้าเขาอยากจะขี่ไหม
แล้วก็สุดท้าย ผมก็ซื้อจักรยานให้ส้มดีกว่าจักรยานได้ไหม
ได้
ทุกคนวันนี้ผมก็พยายามสอนขี่มอเตอร์ไซค์ให้ส้มนะครับแต่ว่า สุดท้ายส้มขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้อยู่แล้วยังไงก็ผมก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ให้ส้มแล้วก็ทุกคนตอนนี้ผมกลับบ้านแล้วนะครับถ้าอยากให้ผมทำอะไรแล้วก็มีไอเดียใหม่เขียนคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ